ບ່ອນເຂົາປະຄຳເນາະ. ໂອ້ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ໄດ້ໂຕໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບສະບາຍດີໝົດສຸຂຸສຸຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຊ່ອງ Yub Avern ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໄປຊົມການหาปลาຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບທີ່ພິເສດສຸດໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາກັບພໍ່ເນາະ ເປັນຄລິບແລກທີ່ໄດ້ມາຖ່າຍພໍ່ເນາະ หาปลาເນາະ. ຜ່ານມາກໍບໍ່ເຄີຍມີຄລິບນຳກັນກັບພໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ຂ້ອຍຊິມາຖ່າຍພໍ່ເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍຫ່າງໄກຈາກພໍ່ຈາກແມ່ກໍດົນເຕີບເນາະ ສິບປາຍກວ່າປີເນາະ ນັບແຕ່ຮຽນ ອ່າ ປະຖົມຈົນຮອດຈົບມະຫາໄລເນາະ ກໍຕອນນີ້ໄດ້ມາຢູ່ບ້ານອີກເນາະ ໄດ້ມາຄັ້ງໜຶ່ງອີກ ມາຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ຄືເກົ່າເນາະ. ແຕ່ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິຖ່າຍການหาปลาຂອງພໍ່ຂອງຂ້ອຍໃນມື້ນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຫຼາຍຫຼືບໍ່ເນາະ ກໍສາມາດຕິดตามชมติดตามเบิ่งได้เนาะ ໂອເຄ ໄປກັນໄດ້ເລີຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະອາວຸດເນາະ ອາວຸດທີ່ເຮົາຈະหาปลาເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພໍ່ຂອງຂ້ອຍເນາະ ເພິ່ນหาปลาເນາະ ໃສ່ມອງສັ້ນໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ແມ່ນແห่ເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ໄດ້ໂຕໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ວິທີຫາແບບນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນແห่ນະ ເຮົາໃສ່ມອງສັ້ນໆເອົາ ໃສ່ດ້າມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກໍເປັນຄລິບທີ່ທຳອິດເນາະ ໄດ້ມານຳກັນເນາະ ພໍ່หาปลาເນາະ. ໄປເບິ່ງປາເລີຍ. ນີ້ ປາຈາດ ເລີ່ມແດດ ເລີ່ມແດດແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍເວລາເກົ້າໂມງເນາະ ເກົ້າໂມງແລ້ວ ບໍ່ຖືກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳນີ້ຍັງຂຸ່ນຄືເກົ່າ ບໍ່ມີວັນຊິໃສ ກວດເອົາ ກວດເອົາ ເປັນມອງນ້ອຍໆເນາະ ຖ້າມັນຄາກໍຈຳເປັນລົງມຸດແລ້ວ ຖ້າບໍ່ຄາກໍມີແຕ່ກວດເອົາແລ້ວກໍດຶງເນາະ ຫາແບບນີ້ນີ້ແມ່ນອາວຸດທີ່ແບບສະໄໝດັ້ງເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າປັดจุบันนี้เขาจะบ่ใส่แบบนี้แล้ว ส่วนหลายนี่เขาใส่แต่แห่เนาะ อยู่นี่ก็ส่วนหลายมีแต่พวกผู้ใหญ่และเขายังใส่มองแบบนี้ แต่พวกวัยรุ่นนี่เขาจะบ่ใส่ ใส่แต่แห่ เขาเฮ็ดแห่สั้นๆเนาะ เขามุดเอาเนาะ เวลาเรากวดมาแล้วก็ถ้าประมาณ สามสิบสี่สิบวิแล้วจึงย่อขึ้นเนาะ อ่ะ บ่ถือ ເຫັນບໍ່ຄົນ ເຂົາຮ່ອນคำເນາະ ເຫັນບໍ່ນີ້ນີ້ນີ້ເຮົາຍ່າງໄปเบิ่งเลยเนาะ ว่าเขาสิได้แนวใดวะ วิธีเขาฮ่อน นี่วิธีฮ่อนเนาะ เฮามารอเบิ่งนำกันว่ามันสิได้หรือบ่ ฮ่อนฮ่อนให้ดิน เออหินมันออก เหลือแต่อยู่ลุ่มหันเห็นคำบ่วิธีเอาคำนี่บ่มี
อะไร
บ่มีบ่ได้คำเลย นี่อยู่นี่อีกสองคนสามคนเนาะกำลังขวดเอาหินทราย หินทรายหินแห่แล้วก็มาฮ่อนเนาะ เพราะว่าชาวบ้านในเขตนี้ เขาต้องหาฮ่อนคำเพื่อหาเงิน ถ้าเราบ่ดุบ่มันก็บ่มีหยังสิได้ มีเงินซื้อซื้อเครื่องซื้อของซื้ออ่าเกลือแป้งนัว เพราะฉะนั้นเราต้องหาแบบนี้แหละเนาะเวียกในอื่นนี่บ่มีแม้แต่ฮ่อนคำหรือว่าเฮ็ดแหวหาปลาหาปู ล่าสัตว์ป่า แบบนี้แหละชีวิต อยู่บ้านนอกเรานี่เขาขวด ขวดหินทรายหินแห่มาฮ่อนเนาะนี่วิธีฮ่อน ໄດ້ຢູ່ມື້ໜຶ່ງກໍໄດ້ກໍປະມານ ໜຶ່ງລີສອງລີ ແລ້ວກໍບາງບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍບາງຄົນກໍໄດ້ຮອດໜຶ່ງຫຸ່ນຫຼືວ່າສອງສາມຫຸ່ນ ຄັນບ່ອນມີຫັ້ນນະ ຖ້າບ່ອນບໍ່ມີເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າເມື່ອຍละล่ะ
เป็นกะมนเป็นกะเวโจงง่าย
อืม
เป็นประเทศโจงง่าย
นับมือนับน้อย เบิ่ง สิได้อยู่บ่
ได้ได้ ดึง แต่เราเตะ
นี่แหละอยู่นี่แหละถ้ามี มีก็น้อยหนึ่งซื่อๆมารอเบิ่งนำกัน
เ
นี่ นี่เด้ถ้วย ถ้วยโตเขาโต่งไว้เนาะ บนเขาปะคำ เนาะ นี่แหละ
หนังด้วย
อย่าสูบนี่เขาบ่ปะแล้วอย่าสูบกอกบังอย่าสูบ เนาะ ถ้าบ่ดุบ่มันก็บ่ได้อิหยังได้อยู่นี่นี่ บ่ว่าอยู่ไสอยู่ไสคือกันเราต้องขยัน หาปูหาปลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน น้ำมันไหลแห้งเนาะบ่อนแก้ง แกงปลาลิงเนาะชื่อ ชื่อแกงอันนี้ ເພື່ອຊິໄດ້ຄຳນີ້ຫາລำບາກທີ່ສຸດເນາະ ບໍ່ຖືກ โอ้ได้ได้แต่สองโตแหละ ตอนนี้ได้แต่สองโต ในได้สิได้กินข้าวเที่ยง ปลาสองโต เบิดเลยและบ่ได้เอาเมื่อบ้าน ได้สองโตแล้วก็ปิ้งกินแล้วเลยแล้วจะหน่อยนี่ ว้าย มองมันไหลฮอดลุ่มเลยและน้ำแห้ง พูนพ่อ พ่อคอยอยู่ทางหลังเนาะ ตอนนี้คอยมานั่งอยู่เทิงหินเนาะ โอซีแมนคาแล้วบัดนี้ มองคา เบิ่งสิไปเบิ่งก่อน